สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Econ Tech ตอบโจทย์ทุกเรื่องเรื่องของพลังงานนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับอุ้มอีกแล้วนะคะ กาญจนวรรณปัญญาวีค่ะ แล้วก็ดรสุภชัยปัญญาวีนะคะ
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานนะคะ ที่จะมาไขข้อสงสัยให้กับเรานะคะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะคะ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้านี้นะคะ ก็คือหม้อต้มน้ำค่ะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าหม้อต้มน้ำเนี่ยการต้มน้ำเยอะกับต้มน้ำน้อยเนี่ยมันกินพลังงานหรือว่ากินไฟมากน้อยแค่ไหนกันคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนสงสัยนะคะ อุ้มก็สงสัยเหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะก็เลย เชิญอาจารย์นะคะมาช่วย ไขข้อสงสัยให้เรากันนะคะ อาจารย์คะวันนี้มีวิธีในการที่จะทดสอบมาให้เราดูด้วยเนาะว่าแบบเฮ้ยมันจะกินไฟมากน้อยแค่ไหนยังไงกับการ
ใช่ครับ อืม
เติมน้ำมากน้อย หรือว่าควรจะใช้ ตัว กระติกน้ำร้อนเนี่ย
อืม
ขนาดเท่าไหร่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับ เอ่อก่อนก่อนที่จะเข้าไปในเรื่องของการพิสูจน์ดีกว่านะฮะว่าเอ๊ะมันต้มน้ำเยอะต้มน้ำน้อยแล้วมันมัน มันกินไฟต่างกันอย่างไรนะฮะก็มาพูดถึงเรื่องของการต้มน้ำก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งการต้มน้ำเนี่ยที่เรามีการใช้โดยทั่วไปเนี่ย ก็จะมีเรื่องของกาต้มน้ำอืมกับกระติกต้มน้ำต่างกัน
อ้าวสองอันนี้ไม่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกัน นะกาต้มน้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นการต้มเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอ่อมันก็จะไม่มีฉนวน
ค่ะ
อ่าคือเราต้มแต่ละครั้งนั่นเองต้มแล้วก็เอามากินมาทานเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้เก็บไว้
อ่า
นะครับแต่ว่าพวกกระติกน้ำร้อนเนี่ยพวกเนี้ยก็จะมีฉนวนเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะเก็บน้ำร้อนไว้ได้นาน
อืม
นะฮะเราก็เรียกว่าเป็นกระติกน้ำร้อนถ้าดูรูปทรงเขาก็มีหูหิ้วอะไรเงี้ยนะก็เป็นเหมือนกระติกนะฮะอ่า
อ่า แล้วก็กดข้างบนแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่ากดกดข้างบนนะฮะมีมีที่วัดระดับน้ำอย่างเงี้ยนะครับมีที่วัดระดับน้ำมีไฟเข้าแล้วก็มีเอ่อเอ่อสัญญาสัญญาณนะฮะบอกว่ากำลังต้มอยู่อ่าเป็นบอยหรือวอร์มอันนี้ก็คืออุณหภูมิได้ละอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็มีตัวล็อกเปิดปิดนะฮะพวกกาอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็รอบๆนี้ก็จะมีซีลกันความเอ่อการการรั่วไหลของความร้อนเพราะฉะนั้นใช้ไปนานๆซีลนี่อาจจะเสื่อมสภาพมันก็รั่วไหล
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ
ความร้อนรั่วไหืลเพราะฉะนั้นเราต้มไว้นานๆทั้งวันอย่างเงี้ยฮะมันก็จะสูญเสียความร้อนเยอะด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นจุดที่สำคัญด้วยเหมือนกัน
ม อื ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นในในส่วนของตัวในหม้อเองฮะก็จะเป็นสแตนเลสนะครับซึ่งการทำงานเนี่ยก็คือก็จะมีไฟนะฮะเข้ามาภายใน
ค่ะ
ภายในหม้อนี้นะครับแล้วก็เข้าไปตรงไหนก็คือเข้าไปที่ขดลวด ขดลวดความร้อนเรียกว่าหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าฮีเตอร์นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อไฟเข้าไปฮีเตอร์ก็จะร้อนร้อนร้อนก็จะส่งความร้อนเนี่ยผ่านตัวเนื้อของตัวโลหะซึ่งเป็นสแตนเลสเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มาให้กับน้ำนะน้ำก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเมื่อสูงขึ้นตามที่เขากำหนดไว้นะฮะเพราะฉะนั้นกระติกแต่แต่ละตัวแต่ละบริษัทผู้ผลิตเนี่ยก็อาจจะควบคุมอุณหภูมิที่แตกต่างกัน นะฮะหรือว่าถ้าเกิดบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะปรับอุณหภูมิได้ด้วยว่าเราต้องการแปดสิบ
ค่ะ อืม
เก้าสิบ หนึ่งร้อยองศาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่กระติกพวกเนี้ยก็อุณหภูมิไม่เกินหนึ่งร้อยองศา
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเอ่อถ้าเกินหนึ่งร้อยองศาเนี่ยก็จะอันตรายต่อผู้ใช้
อ
นะครับเพราะฉะนั้นื
ม
เอ่อเหมือนกับเราต้มน้ำในบรรยากาศเนี่ยสูงที่สุดเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยองศา
ก็คือหนึ่งร้อย อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าเอ่อมันอุณหภูมิมันสูงเนี่ยมันก็จะระบายไอออกมาท่านบนนี้ เพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยอาจจะเพื่อประหยัดพลังงานไม่อยากสูญเสียความร้อนเอาอะไรไปปิดตัวรูพวกนี้อันนี้ก็คือทำให้มันเกิดอันตรายได้
อ่า อ๋ออันนี้คือไม่ถูกใช่ไหมคะก็คือต้องปล่อยให้มีไอความร้อนระบายออกมา
ไม่ถูกฮะ อ่า ใช่ครับอันนี้ก็เป็นตัว safety หรือเพื่อความปลอดภัยส่วนหนึ่ง
อืม
นะแล้วก็การใช้กระติกน้ำร้อนอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ใช้ในการต้มน้ำอย่างเดียว
อ่า
ไม่ใช่ไปต้มน้ำชงน้ำชาหรือไปละลายน้ำขุงน้ำแข็งอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของกระติกน้ำร้อน
อ
กระติกน้ำร้อนคือต้มน้ำต้มน้ำสะอาดนะฮะอย่างเดียวเพื่อที่จะเอาไปใช้ชงกาแฟน้ำชาอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยก็ต้องเหลือน้ำข้างในเนี้ยมันก็จะมีเห็นไหมฮะมีขีดข้างล่างมีขีดสีแดงเลย
ืม ต้มน้ำเปล่าต้มน้ำสะอาด โอเค ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือน้ำเนี่ยห้ามต่ำกว่านี้
อืม
ต่ำกว่านี้ก็จะอันตรายนะครับเพราะว่าน้ำอาจจะเดือดอย่างรุนแรงได้แล้วก็ตัวฮีตตรงฮีเตอร์เนี่ยมันจะไหม้ได้
ค่ะ
กระติกก็เสียหายหรือเกิดอาจจะเกิดไฟไหม้ได้ด้วยนะครับแล้วก็การต้มน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราจะมาดูว่าเออถ้าเราต้มน้ำเต็มเลย มันจะกินไฟเท่าไหร่
ค่ะ
หรือว่าเราเอ้ยต้มน้ำพอเพียงพอที่เรากิน
ค่ะ
เฉยๆนะฮะแต่ว่าไม่ต่ำกว่าขีดล่างนะครับ เนี่ยมันจะประหยัดพลังงานหรือมันลดการใช้พลังงานได้ขนาดไหนอ่าวันนี้เราจะพิสูจน์กัน
อืมแปลว่าวันนี้อาจารย์จะมาทำการทดลองทดสอบให้เราดูเลยใช่ไหมคะว่าเฮ้ย
ใช่ทดลองฮะใช่ครับ
อันไหนมันกินไฟมากน้อยมากกว่ากันมันต่างกันเยอะไหมใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหลักเนี่ยก็คืออุปกรณ์ตรวจวัดเนี่ยเราต้องมีความเชื่อถือได้
โอ้โห อืม อืม
อ่าเราจะวัดอะไรบ้างนี่เราจะวัดอุณหภูมิของน้ำข้างใน
อืม
อ่าว่า อุณหภูมิของน้ำเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่เราใช้เทอร์โมคัปเปิลเนี่ยหัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แหย่เข้าไปในน้ำ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เราหลังจากที่มันทำงานเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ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 แล้วมันไปตัดที่อุณหภูมิเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไฟที่มันกินเนี่ยมันจะกินเท่าไหร่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องอ่าตัวนี้จะบันทึกอุณหภูมิ
อืม ค่ะ ก็คือตัวนี้ อุณหภูมิของน้ำ
อุณหภูมิของน้ำ
ก็คือเส้นที่เราเสียบเข้าไปมาโยงกับตัวนี้
ข้างใน อ่า ใช่ครับตลอดเวลาเราจะบันทึกทุกห้าวินาทีเลย
อืม โอ้โหละเอียดมาก
ละเอียดมากครับนะ แล้วก็ต่อมาอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือ input หรือไฟที่เข้าไปเนี่ยเข้าไปให้กับตัว หม้อเนี่ยครับว่า กินไฟเท่าไหร่นะฮะกินไฟเท่าไหร่เนี่ย ก็ใช้ตัวเขาเรียกว่าตัว electrical analyzer นะครับเครื่องตัวนี้ก็เป็นตัวบันทึกไฟฟ้าที่ที่ที่ใช้
ค่ะ อื
นะฮะ
ม
ทุกห้าวินาทีเหมือนกันเพราะ
ห้าวินาทีเหมือนกันโอ้โหละเอียดมาก
ใช่ครับเพราะฉะนั้น เราจะบันทึกพร้อมกันทั้งอุณหภูมิและก็ทั้งไฟที่มันกินเลย
ค่ะ
ว่ากินไฟกี่วัตต์นะฮะแล้วก็หน่วยไฟฟ้าทั้งหมดที่มันกินไปเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ในการต้มนะฮะจากอุณหภูมิปกติของน้ำที่เราใส่เข้าไปเนี่ย
อืม ค่ะ
จนไปถึงตอนมันตัดเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ทำงานอย่างไรก็คือมีไฟเข้ามาแล้วก็เห็นว่ามี clamp นะฮะมี clamp อันนี้เขาเรียกว่า clamp ammeter นะฮะแอมมิเตอร์วัดกระแสไฟฟ้า
อืม อ่า
นะครับวัดกระแสไฟฟ้า
ค่ะ ก็คือตัวตัวแคมป์อันนี้คือเชื่อมกับตัวนี้
แล้วก็ ใช่ครับ ของเครื่องมือตัวนี้ฮะก็จะวัดกระแสไฟฟ้านะครับและก็จะเห็นว่าสายเล็กๆสองอันนี้อันนี้ก็คือวัดโวลต์
ค่ะ โอ้โห อ่าวัดโวลต์ค่ะ
วัดแรงดันไฟฟ้า เพราะฉะนั้นมันก็จะบันทึกกระแสไฟฟ้าโวลเตจณขณะนั้นแรงดันไฟฟ้าขณะนั้นแล้วก็มาคำนวณเป็นวัตต์
อ
หรือกำลังไฟืฟ้าที่ใช้
มค่ะ
นะโดยใช้เครื่องตัวนี้นะครับซึ่งเครื่องตัวนี้ก็ก็ถือว่ามีความเที่ยงตรงแล้วก็มีมีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูง
อืม
เพราะฉะนั้นเราใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐานสูงนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เราก็จะจับเวลา
ค่ะ
นะว่าเออมันใช้เวลาเท่าไหร่ในการต้มน้ำ ขณะที่เต็มเลย
อ๋อ
กับขณะที่ต้มน้อยๆ
อ๋อ
มันใช้เวลาต่างกันไหม
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะครับเราก็จับเวลาให้เห็นนะครับแล้วก็ขนาดของของเอ่อ
ค่ะ
กระติกน้ำร้อนเนี่ยนะครับก็มีขนาดระบุไว้ว่าถ้าเราเติมไปเต็มเลยเนี่ยก็คือ สองจุดเก้า ลิตร
ค่ะ
สองจุดเก้า ลิตรก็ส่วนใหญ่เป็นกระติกน้ำร้อนขนาดไซส์เนี่ยฮะ ว่าที่เราใช้กันก็มีหนึ่งลิตร
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ลิตร สองลิตร สองจุดห้า สาม ลิตรอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราก็จะพยายามซื้อกระติก ที่มัน
ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆไว้
เพราะว่าใหญ่ๆมันคุ้มกว่า หมายถึงว่าราคาตามท้องตามท้องตลาดนะคะถ้าถ้าทุกคนสังเกตนะ
<laughs> ใช่ราคา ใช่ เออ
ขนาดอันเล็กเนี่ยกับขนาดอันใหญ่เนี่ยราคาต่างกันนิดเดียว
เออ ใช่
คนเราก็เลยแบบนึกถึงความคุ้มค่าใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
แล้วก็จะซื้ออันใหญ่ไปก่อน
<laughs> ถูกต้องนะพอซื้ออันใหญ่มาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าอันใหญ่มาแล้วก็เราต้มน้ำก็เต็มเลยเขาบอกว่าเฮ้ยไอใส่น้ำเต็มต้มตลอดเลยอะไรเงี้ยนะครับเราก็ใส่ตามตามนั้นนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วน้ำเนี่ยครับไม่ใช่ว่าใส่เต็มทิ้งไว้แล้วก็เติมเติมเติมอย่างเงี้ยอันนี้คือคุณภาพน้ำก็จะเสียไปนะครับ
อ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อืงเติมน้ำถ้าเราจะเติมเต็มเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนน้ำใหม่ทุกวัน
ม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะสิ้นเปลืองพลังงานตรงนี้นะครับ
อืมอืมอืม
จะเปลืองน้ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้
ค่ะ
นะฮะเขาก็จะระบุไว้ว่า สองจุดเก้า ลิตรแล้วก็อันนี้เป็นฉลากเบอร์ห้านะครับ
ค่ะ
เขาก็จะระบุว่ามันกินไฟ หกร้อยหกสิบแปด วัตต์ แต่ที่อยู่ที่ฉลากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะวัดดูว่ามันกินไฟเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะในขณะที่มัน ทำงาน
อืม
นะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เริ่มนะฮะเราเริ่มทดลองเลยก็เอาเทอร์โมคัปเปิลแหย่เข้าไปในนี้นะครับวัดอุณหภูมิน้ำข้างในเราเติมน้ำเข้าไปเต็มนะครับอันนี้เต็มเลยอ่าเราวัดปริมาตรของน้ำที่เติมเข้าไปจากขวดนี้มีมีที่วัดระดับปริมาตรนะครับ แล้วก็เติมเข้าไปแล้วก็เต็มเลยนะฮะอยู่ที่ สองจุดเก้า ลิตรนะครับ แล้วก็ใส่เทอร์โมคัปเปิลเข้าไปนะฮะ ปิดล็อกนะฮะอันนี้ก็ปลอดภัยแล้วในการทดสอบนะครับวัดอุณหภูมิ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเราวัดอุณหภูมิของน้ำที่อยู่ในกระติกเนี่ยออกมาได้
ยี่สิบเก้าจุดแปด
ยี่สิบเก้าจุดแปดองศาเซลเซียสนะครับ
องศาเซลเซียส
ยี่สิบเก้าจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับ
อ้าวมีคนอยากเข้ากล้องด้วยนะคะ
ครับ ยี่สิบเก้าจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็จะดูว่าเออมันจะเพิ่มขึ้น ยังไงบ้างนะครับ
อ่า
อ่าเรา record ค่าแล้ว นะฮะบันทึกค่าแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เราก็เริ่ม จะบันทึกค่าให้เวลาเดียวกันนะครับ
แต่ตอนนี้เรายังไม่เปิดเครื่องก๊าซต้มน้ำใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ก็คือเดี๋ยวเราเปิด เปิดสองตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับ เปิดไฟ
กดแล้วนะ โอเค
นะนี่ก็จับเวลาละเริ่มจับเวลาไปนะฮะ
ค่ะ
ก็เห็นว่าอุณหภูมิของน้ำเนี่ยเริ่มขึ้นละเมื่อกี้ยี่สิบเก้ากว่าขึ้นเป็นสามสิบละ อ่ามันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะขึ้นไปเรื่อืยๆ
อ ม
นะครับแล้วก็ไฟที่กินตอนนี้ก็คืออยู่ที่
ค่ะ
หกร้อยแปดสิบสี่วัตต์นะฮะ
เห็นไหมคะ ต้อง
หกร้อยแปดสิบสี่วัตต์อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่
อ่าอ่าอ่า เราซูมเราซูมหน้านี้ทิ้งไว้กันดีกว่า
เรียงหน่อยนะฮะนี่ก็ก็จะค่อนข้างนิ่งนะครับก็คือไฟกินอยู่ที่หกร้อยแปดสิบวัตต์หกร้อยแปดสิบเอ็ดวัตต์อยู่แถวนี้นะครับ
หาอะไรมาตั้ง
ซึ่งก็ใกล้เคียงกับสเปคของเขานะครับก็คือหกร้อยหกสิบแปดวัตต์นะใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า เออ มันใช้เวลามากขนาดไหนแล้วก็ หน่วยไฟฟ้าที่มันกินเนี่ยมันกินไปมากน้อยขนาดไหนในการต้มน้ำแต่ละครั้ง
อืม วิตอนนี้
ที่เต็มกา
สามสิบเอ็ดจุดแปดองศาแล้วค่ะ กับเวลาหนึ่งนาทีครึ่งเนาะ
อ่า อืม ครับ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้ก็เออ เป็นโหมด warm แล้วนะครับเป็นโหมด warm แล้วก็คือแสดงว่าระบบ control หรือควบคุมอุณหภูมิเนี่ยเขาตัดแล้ว นะฮะซึ่งอุณหภูมิก็อยู่ประมาณตัดที่ประมาณแปดสิบองศาอ่าแบบตัดที่แปดสิบองศาใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาทีนะครับแล้วเห็นว่าไฟก็เหลือศูนย์เลยอ่าเหลือศูนย์เลย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด วัตต์เอาก็ประมาณสักจุดหนึ่งเก้าเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะถ้าเราคูณ ค่าไฟเฉลี่ยห้าบาทต่อหน่วยเนี่ย ประมาณ ศูนย์จุดเก้าแปด บาท นะฮะหรือว่าเกือบบาทนึงอะนะฮะเพราะฉะนั้นต้มน้ำเต็มกาเนี่ย เต็มกระติกเนี่ยฮะครั้งหนึ่งก็ใช้เวลา ไปจนถึงแปดสิบองศาเนี่ยนะฮะใช้เวลาประมาณสิบแปดนาทีกินไฟ ใช้เงินประมาณสักหนึ่งบาท นะฮะหนึ่งบาทต่อครั้งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบลดปริมาณลงนะฮะเราต้มน้อยลงนะฮะ สักเหลือสักครึ่งหนึ่ง อ่าครึ่งหนึ่งแล้วมันจะกินไฟเท่าไหร่ หรือว่าค่าไฟที่เราจะใช้เราจะเสียเท่าไหร่นะครับ
อ่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองแรกนะคะ ซึ่งเป็นการเติมน้ำทั้งหมด สาม ลิตรนะคะ เข้าสู่การทดลองที่สองนะคะ ก็คือการเติมน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ หรือว่าครึ่งหนึ่งนะคะ ของกระติกนะคะ ไม่ใช่กากระติก
กระติกต้มน้ำ
กระติกต้มน้ำค่ะ
ครับก็เออเราลดไปเราบอกว่าเอ้ยเออเราทานนิดเดียวนะครับเราไม่จำเป็นต้องต้มเยอะหรอกเออมันจะจะประหยัดพลังงานกว่าไหม
อืม ค่ะ
เออคราวนี้เราก็ลดลงไปเหลือครึ่งหนึ่งของกระติกเลยนะครับเราก็วัดอุณหภูมินะฮะก่อนก่อนก็
ทำเหมือนเดิมเลย
ทำเหมือนเดิม ยี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับอ่าก็คือใกล้เคียง
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะ
แล้วก็ปิดให้สนิท
ปิดให้สนิทใกล้เคียงของเดิมนะฮะ
อ่า
ยี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับแล้วก็เปิด
กดเลขข้อ
เอาไฟเข้าระบบ
ปุ๊บ กดจับเวลา
เวลา อ่า เราเริ่มต้มละอันนี้ก็ขึ้นเป็นบอยละเริ่มต้ม
ค่ะ
นะครับ
ส่วนอันนี้ก็เพิ่มเพิ่มขึ้นนะคะเมื่อกี้เป็นศูนย์เนาะ
อ่า
ศูนย์วัตต์นะคะตอนนี้ก็คือเปิดสวิตช์ไฟไฟเข้าปุ๊บ มันอยู่ที่หกร้อยแปดสิบวัตต์นะคะ
ครับนี่ก็เห็นว่าอุณหภูมิขึ้นเร็วเมื่อกี้เยอะเลย
เออ
ตอนเต็มเนี่ยโอ้โหกว่าจะขึ้นทีทีละหนึ่งองศาใช้เวลานาน
ใช้ ใช่ใช้เวลาหนึ่งถึงสองนาทีกว่าจะขยับ
อ่าอันนี้ก็เห็นไหมฮะสี่สิบสามแล้วอ่ะ
โอ้โหอันนี้ใช้เวลาแค่ครึ่งนาทีเอง
อ่า
โอ้ยเร็วต่างกันเยอะเนาะ
เร็วต่างกันเยอะเลยเพราะนั้นถ้าเกิดต้มน้ำไว้ทานเนี่ยถ้าต้องการความรวดเร็วก็ไม่ต้องต้มเยอะ
อืม
อ่าแต่อย่าลืมนะครับว่าเออไม่ควรต่ำกว่าสีแดงนะ
ขีดสีแดง
<laughs> อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้มไปให้เหนือสีแดงไปนะครับ
ค่ะโหเร็วมากสี่สิบห้าองศาและหนึ่งนาทีเร็วค่ะเร็ว
สี่สิบห้าแล้ว เมื่อกี้เราใช้เวลาประมาณเอ่อสิบแปดนาทีสิบแปดนาทีเราได้อุณหภูมิแปดสิบองศานะครับมันเต็มที่ของมันแล้วมันก็ตัดเลยไปที่วอร์มเลย
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าไม่ถึงร้อยปกติถึงร้อยนะครับเพราะว่าพอเราใส่น้ำเต็มไปเนี่ยมันมีพื้นที่ด้านบนน่ะน้อย
อืมค่ะ
นะฮะพอ มันพอมันเกิดอุณหภูมิมันสูงขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นแล้วอุณหภูมิไม่สูงขึ้นละ
อืม ค่ะ
มีพื้นที่เก็บไอน้อยเขาเรียกนะฮะ
งั้นเดี๋ยวรอดูอันนี้ว่ามันจะถึงร้อยไหมหรือว่าจะแปดสิบเหมือนเดิมอันนี้คือการทดลองนะ
ใช่ ใช่ครับ อ่าแต่ว่าเรา
อุ้มก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราจะวัดไฟจนไปถึงเท่ากันก่อนก็คือที่แปดสิบองศา
อ๋อ ได้ได้ค่ะว่าใช้เวลาเท่าไหร่
แล้วก็ ใช่แล้วเราก็จะปล่อยมันเลยว่ามันสูงสุดอ่ะมันทำได้ถึงร้อยไหม
ได้ค่ะ
อ่า
โอ้โห ตอนนี้ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า องศาแล้วนะคะ
ใช่แล้วนี่เวลา
เจ็ดนาที
เจ็ดนาที
สี่สิบ วินาที
อ่านี่แปดสิบแล้ว
แปดสิบแล้วใช้เวลา
ประมาณเจ็ด เจ็ดจุดสี่แปด
โอ้โห
เจ็ดจุดสี่แปดนะครับไปหน่วยก็กินประมาณจุดจุดเก้าวัตต์ชั่วโมง
อืม
นะ โอเคครับเดี๋ยวเราปล่อยมันไปเอ่อจนถึง
หนึ่งร้อย
อ่า
ไปจนกว่าจะขึ้นว่า
ขึ้น อ่า warm เลยนะว่าเขาจะต้มน้ำได้อุณหภูมิสูงสุดเท่าไหร่เมื่อกี้มันไป
warm
warm ที่แปดสิบตัดแล้วไป warm แล้วเพราะว่าน้ำมันเยอะเกินไป เห็นว่าอุณหภูมิ พอใส่น้ำเยอะมากเกินไปเนี่ยเขาก็ได้อุณหภูมิน้อยอ่ะอันนี้ขึ้นไปละเก้าสิบละ
เก้าสิบแล้ว
อ่าเมื่อกี้คือเอ่อเก้าสิบวัตต์ชั่วโมงอ่ะมันก็กี่กิโลวัตต์ชั่วโมงหารพันเข้าไปก็ศูนย์ศูนย์เก้าใช่ไหมเก้าสิบวัตต์ชั่วโมงหารพัน แล้วก็คูณด้วยห้า ศูนย์จุดสี่ห้า บาท ก็คือไม่ถึงห้าสิบตังค์นะครับเห็นว่าเออค่าไฟเราหายไปครึ่งหนึ่งแล้วในการต้มน้ำหนึ่งครั้งนะฮะ แค่ ปริมาณที่มันมันลดลง อ่า warm แล้ว อ่า warm แล้วอันนี้ก็อยู่ที่เก้าสิบ อืมประมาณเก้า อ่าประมาณเก้าสิบ อืมประมาณเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดก็ปรับเป็น warm แล้ว อ่าตัดแล้ว เพราะนั้นพอเราลดลงมาครึ่งหนึ่งเออเราต้มน้ำได้ อุณหภูมิสูงขึ้นนะ จากแปดสิบเมื่อกี้เต็มฮะ ก็ก็เป็นเก้าสิบ นะ อ่าก็ดีทั้งสองอย่างแต่ว่าถ้าอุณหภูมิที่เท่ากันที่แปดสิบองศาเนี่ยเราใช้เวลาประมาณแปดนาทีประมาณแปดนาทีแล้วก็ใช้ไฟเสียค่าไฟประมาณสี่สิบห้าสตางค์ถ้าเมื่อกี้ก่อนนั้นคือเต็มเนี่ยเราเสียค่าไฟวันบาทหนึ่งต่อครั้งนะต่างกันเยอะนะครึ่งหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นการประหยัดแบบนี้ง่ายไหมฮะแค่เติมน้ำให้เหมาะสมนะฮะเดี๋ยวเราอีกเคสหนึ่งลดลงไปต่ำกว่านั้นอีกอ่าลดลงไปต่ำกว่านั้นอีกเอาสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเขาก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ต่ำกว่า limit ล่างนี้นะเดี๋ยวมันมีปัญหาพัง <laughs> เดี๋ยวพึ่งพังครับเพราะฉะนั้นการต้มน้ำอุปกรณ์ความร้อนเนี่ย ไม่ควรไปอยู่ในห้องปรับอากาศ อย่างห้องเราเนี่ยที่เราทดสอบเนี่ยก็คือห้องปรับอากาศนะครับเพราะฉะนั้นมันจะสูญเสียความร้อนไวมากแล้วมันก็จะเนี่ยแล้วมันก็จะเปลืองไฟเยอะอีกการหนึ่งก็คือแอร์ก็กินไฟเยอะด้วยเพราะว่าความร้อนส่วนหนึ่งก็คือจากเนี่ยพื้นผิวเห็นไหมฮะไอ้นี่ก็กินไฟเยอะขึ้นเพราะว่ามันจะต้องเดินตัดต่อบ่อยใช่ไหมฮะไอ้ตัวเครื่องปรับอากาศก็กินไฟเยอะขึ้นเพราะมีความร้อนเพิ่มมาจากอุปกรณ์พวกนี้ไม่ควรอยู่ในห้องปรับอากาศนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่จะประหยัดพลังงานในเครื่องปรับอากาศได้นะแล้วก็ประหยัดพลังงานในกาด้วยนะ เพราะว่าถ้าอยู่ในห้องปรับอากาศอ่ะมันจะสูญเสียความร้อนเยอะครับเดี๋ยวเราให้แบบเคสที่สาม ห้าร้อยซีซี ครึ่งลิตรนะฮะครึ่งลิตร หรือเจ็ดร้อยห้าสิบลิตรเออเจ็ดร้อยห้าสิบซีซี โอเค
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเคสที่สามกันแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ ก็คือเราจะเติมน้ำเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนาะ
ครับ
เพราะว่าเคสแรกนะคะเราเติมน้ำสามลิตร
อืม
เคสที่สองเราเติมน้ำหนึ่งหนึ่งจุดห้าลิตร
ครึ่งหนึ่ง
แล้วก็เคสนี้ก็คือเติมน้ำเติมน้ำอยู่ที่
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลิตรนะคะ หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนั่นเอง โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดสอบกันเลยค่ะอาจารย์
ครับ อ่าตอนนี้ก็คืออุณหภูมิน้ำก่อนต้มนะใกล้เคียงกับทุกเคสนะฮะก็คือประมาณยี่สิบแปดองศา
ค่ะ ค่ะ
วัดในนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็ เราก็จะเริ่ม
Record
record เราก็เปิดไฟเข้าเครื่องนะครับ
จับเวลาอ่า
จับเวลา
โอเค
นะครับก็เริ่มบ่อยละอ่าเริ่มต้มละ
วิวิเร็วมากเลยอะเจ็ดวิสามสิบสี่องศาแล้ว
อ่า ขึ้นไปสามสิบเจ็ดแล้ว
โอ้โห
สิบสองวิเอง แป๊บเดียวก็ได้กินกาแฟ
โอ้ เพราะว่าน้ำมันน้อยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
อ
เออื
ม
ไม่ใช่น้ำน้อยต้องแพ้ไฟนะคือน้ำน้ำน้อยก็ต้มได้เร็ว
อ่ะ ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยไฟเข้าไป ไฟฟ้าเข้าไปเท่าเดิมนะกำลังไฟฟ้าหกร้อยแปดสิบหกวัตต์ มันก็กินไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยปุ๊บใส่เข้าไปเต็มที่เลยแต่ต้มน้ำนิดเดียวมันก็เดือดเร็ว
อืม
เนี่ยฮะ
สามสิบเก้าองศาแล้ว เดี๋ยวเราจะรอดูที่แปดสิบองศากัน
ครับที่แปดสิบองศา
แล้วก็ดูว่ามันจะขึ้นไปได้ถึงเท่าไหร่
อ่ามันใช้เวลาเท่าไหร่
อืม
แล้วก็จะดูว่าเออมันจะขึ้นไปสูงสุด
ที่อุณหภูมิเท่าไหร่
ที่อุณหภูมิเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
A few moments later.
เจ็ดสิบเก้าแล้ว
อ้าวแปดสิบ
แปดสิบเอ็ด
ใช้เวลาห้านาทีสี่สิบสองวินาที
นาทีสี่สิบสองวินาทีไฟก็ประมาณหกสิบเจ็ดไฟก็ประมาณหกสิบเจ็ดวัตต์ก็ประมาณสามสิบสามสตางค์นี้ตัดแล้ว ตัดแล้วอุณหภูมิ
ได้ แปดสิบหกจุดสี่
แปดสิบหกอ่าไม่ได้ขึ้นสูงองศาก็เคสนี้ก็จะเห็นว่าเอ่อพอเรา
ไม่ได้ขึ้นสูง
ลดปริมาณน้ำลง ครับก็เราก็จะต้มได้เร็วขึ้นครับจากแปดนาทีก็จะเหลือประมาณสักหกนาทีนะฮะแล้วก็ไฟฟ้าเอ่อค่าค่าไฟเราก็จะลดลง จากเดิมประมาณ เอ่อถ้าครึ่งหนึ่งก็ประมาณห้าสิบสตางค์ครับเราก็จะเหลือประมาณสักเอ่อสามสิบสตางค์ประมาณสักสามสิบสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้มในปริมาณที่เพียงพอต่อการใช้งานแต่ว่าไม่ต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
ขีดล่างที่เขากำหนดไว้ ครับเราก็จะประหยัดพลังงานได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ ต้มได้เร็วได้ทานกาแฟได้เร็วกว่าต้มเต็ม
ใช่ใช่โหเร็วกว่าเยอะค่ะ
นะครับ ได้ครับ
ไม่งั้นรอไปแถมเปลืองไฟด้วยกินกินไฟอีกต่างหาก
ครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองอีกเคสหนึ่งเทียบกัน
อ่ะงั้นต่อไปเรามาเป็นเคสที่สี่กันค่ะอาจารย์จะพาพวกเราไปทดสอบอะไรกันคะ
ครับ ครับ ก็มีหลายคนเลยนะครับก็คือเอาน้ำเย็น ไปต้มครับเราจะมาดูว่า เฮ้ยเอาน้ำเย็นไปต้มเนี่ยมันกินไฟ
ค่ะ
มากหรือน้อยกว่าน้ำธรรมดา
อ๋อเพราะว่าบางบางท่านคืออาจจะแบบเปิดตู้เย็นปุ๊บเอาน้ำเย็นเนี่ยเทใส่กาต้มน้ำเลยโอ้โห
อ่า อ่า อยากอ่าใช่ อยากทาน น้ำร้อนแต่ว่ามีน้ำเย็นอยู่นะฮะไม่รอให้มัน
อ่ะ
เอ่อให้อุณหภูมิมันสูงขึ้นก่อนอะไรเงี้ยครับก็จะประหยัดพลังงานได้เดี๋ยวเรามาดู
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ว่าว่าเคสเนี้ยมันจะใช้พลังงานมากกว่าไง
อ่ะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็คือ มีน้ำเย็นอยู่ในกระติกนะคะจำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ก็มีอุณหภูมิอยู่ที่ สิบสองจุดหก องศานะคะ
ครับ
งั้นเรามาเริ่มทำการทดสอบกันเลยนะคะอาจารย์
เปิดสวิตช์
มา แล้วก็จับเวลา
เปิดสวิตช์จับเวลา
อ่าไฟเข้าแล้วนะคะหกร้อยเก้าสิบวัตต์ค่ะ
เก้าสิบ อุณหภูมิเริ่มขึ้นมาหน่อยนึงฮะ
อ้าวยี่สิบสองจุดเจ็ดแล้ว
ก็ถือว่าใช้เวลามากกว่านะฮะมากกว่าประมาณนาทีกว่าๆนะฮะมากกว่านาทีกว่าๆก็คิดเป็นเงินคิดพลังงานไฟฟ้าเป็นเงินก็ประมาณสี่สิบสตางค์ครับซึ่ง เคสก่อนนั้นประมาณสามสิบสตางค์ก็เพิ่มขึ้นมาอีกสิบสตางค์ต่อครั้งเพราะฉะนั้นไอ้สิบสตางค์ต่อครั้งเนี่ยเออเราก็ประหยัดได้นะก็คือเราก็รอให้มันอุณหภูมิมันปกติก่อนก็ได้นะฮะหรือว่าหาน้ำเอ่อที่ไม่เย็นมาเติม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีกว่านะครับก็จะประหยัดพลังงานในการต้มทีนี้เอ่อมันอยู่ในในสถานะวอร์มละนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าเออไอ้ที่เราเคยทำก็คือเปิดฝาเปิดฝานะบ่อยๆเนี่ยนะมันสูญเสียความร้อนไป
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะกินพลังงานหลังจากที่เราเปิดฝาปุ๊บให้มันเอ่อ มาต้มน้ำใหม่
ค่ะ
แล้วก็มันจะกินไฟเท่าไหร่อ่านะเดี๋ยวเราจะเทสเคสนี้ต่อเดี๋ยวเรา เราเซตระบบใหม่ละนะครับเอ่อเป็นศูนย์ไปก็เป็นศูนย์เพราะว่าอยู่ในโหมดของ warm นะก็คือมันตัดไฟเพราะว่าอุณหภูมิได้แล้วอุณหภูมิในกาตอนนี้ก็อยู่ที่แปดสิบหก
อืม
องศา นะแปดสิบหกองศาเดี๋ยวเราจะลองเปิดเปิดดูจนมันเข้าสู่โหมดของการต้มใหม่นะ
อ่ะกดจับเวลาเลยค่ะ
เริ่มต้มใหม่แล้ว
สิบแปดองศาเริ่มต้มใหม่
เดี๋ยวลองดูนะฮะว่า เออมันจะใช้เวลามากขนาดไหนที่ จะ มาเข้าสู่โหมด warm ที่สิบหกวิเพราะฉะนั้นการเปิดเปิดฝาบ่อยๆดูน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็ถือว่ามันจะสูญเสียความร้อนไปเป็นไอออกมาเมื่อกี้ฮะอันนั้นคือความร้อนสูญเสียทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราเปิดบ่อยๆหรือเปิดนานอย่างเงี้ยมันก็จะสิ้นเปลืองพลังงาน
ค่ะ ค่ะ
ไฟฟ้าอย่างอันนี้เมื่อกี้ที่เราเปิดไปนะฮะ
เมื่อกี้เราเปิดไม่กี่วิเอง
อ่าเปิดแป๊บเดียวนะฮะ
ใช่
เนี่ย กว่ามันจะทำอุณหภูมิกลับไป สู่จุดเดิมอะฮะที่มันจะวอร์มเนี่ยก็นาทีหนึ่งละอันนี้ก็สิบสามวัตต์แล้วมันกินไฟไปสิบสามวัตต์ชั่วโมงแล้วน่า พร้อมแล้ว
หนึ่งนาทียี่สิบห้าวินาที
ใช้เวลาหนึ่งนาทียี่สิบห้าวินาทีนะฮะ เพราะฉะนั้นต่อครั้งที่เราเปิดฝา ไว้สูญเสียความร้อนไปเนี่ยฮะแล้วก็ไฟ ที่เขากินไปเป็นวัตต์อาวนะครับอยู่ที่สิบหก สิบหกวัตต์อาวครับสิบหกวัตต์อาวประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์แปด บาท ก็คือเอ่อประมาณแปดสตางค์ ถามว่าเอ๊ะเยอะไหมก็ไม่เยอะแต่ว่า ถ้าบ่อยๆถูกไหมครับวันหนึ่งเราเปิดสักห้าครั้งก็คูณห้าเข้าไป นะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่ามีคนหลายคนเดี๋ยวคนนั้นเปิดเดี๋ยวคนนึงมาเปิดดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนั้นก็ทำให้สิ้นเปลืองเพราะฉะนั้น การประหยัดพลังงานก็คือ ดูดูสเกลเอาฮะดูสเกลเอาไม่จำเป็นที่ต้องเปิดมาดูน้ำในกระติกนะ ดูว่าเอ๊ะมันลดระดับลงไปถึงจุดที่อันตรายหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ต่ำกว่าขีดสีแดงที่เขาระบุไว้ นะครับเราก็ค่อยเติมหรือว่ากำหนดว่าอ่ะมาที่หนึ่งลิตร เราก็ค่อยเติมอะไรอย่างเงี้ยเติมเข้าไปก็เติมนิดหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ให้เพียงพอเพื่อ ป้องกันเรื่องของน้ำแห้งนะครับในกรณีที่เราเปิดทิ้งไว้นานตลอดทั้งคืนเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วพวกกระติกน้ำร้อนเนี่ยฮะถึงจะเก็บความร้อนได้ดีเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอดทั้งคืนเพราะว่ามันจะสูญเสียความร้อนตลอด
ค่ะ
นะครับพออย่างที่เรียนทราบอะก็คือพอสูญเสียความร้อนถึงระดับหนึ่งอุณหภูมิมันตกลงไปมันก็ทำงาน
อืม
จนกว่าได้อุณหภูมิมันก็ตัดการทำงานมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยวงรอบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าฉนวนเราไม่ดีกาเก่าๆหรืออะไรเงี้ยฮะหรือว่าซีลขอบยางไม่ดีอันนั้นอ่ะยิ่งตัดต่อบ่อยเลย
ค่ะ อื
ซึ่งการตัดต่อแต่ละครั้งก็สิ้นเปลืองพลังงาน
ม ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น การใช้งานกาต้มน้ำเนี่ยฮะหรือกระติกต้มน้ำเนี่ยก็จะต้องใช้ให้ถูกต้องให้เหมาะสมเดี๋ยวเราก็จะมีเคส
ใช่
ต่อไปนะฮะในเรื่องของ ขนาด ของ กระติกต้มน้ำใหญ่กับเล็ก
อืม อืม
อ่าเดี๋ยวเราจะมีเคสต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับเทียบกันว่าเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ย
ค่ะ
ต้มในกระติกใหญ่ กับเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยต้มในกระติกที่เล็กลงไซส์ที่เล็กลง
ค่ะ
มันประหยัดพลังงานกว่ากันไหมอ่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็
ได้ได้ ค่ะ
ก็อาจจะไปซื้อกระติกใหญ่เพราะว่าราคาต่างกับกระติกเล็ก ไม่มากนักแต่ว่าได้ตัวใหญ่มาโอ้โหดีใจแล้วมันใช้พลังงาน
ใช่
เอออันไหนประหยัดกว่ากัน
โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ก็อ่าฝากช่อง
อ่า
Econ Tech ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย